วัสดีครับ อยู่กับช่อง SINGHA THE KOP ช่วงนี้นะครับก็ เห็น มีผู้ป่วย ติดเชื้อจาก โคโรนาไวรัส 2019 เยอะมากนะครับ ก็เลย นั่งอ่าน อาการว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ บทความนี้นะครับเป็นไฟล์ภาพเอามาจาก หนังสือพิมพ์ประชาชาติ ธุรกิจใช่ไหมออนไลน์นะครับ โอเค เราไปดูเลย หน้าแรกเขาบอกว่าเช็คอาการโควิดนะครับ ขั้น ความรุนแรงเนาะ เขียวเหลืองแดง เขียวนี่น่าจะไม่รุนแรงมากเหลืองนี่ก็ปานกลางแดงนั่นคือรุนแรงมากนะครับ โอเค ไล่ดูทีละอย่างกันเนาะ ผู้ป่วย สีเขียวมีอาการอย่างไร ไม่มีอาการ นะครับอย่างแรกไม่มีอาการ วัดอุณหภูมิ ได้ตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส ตาแดงมีผื่น ถ่ายเหลว ไม่มีอาการหายใจเร็ว ไม่มีอาการหายใจเหนื่อย ไม่มีอาการ หายใจลำบาก ไม่มี ปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อ การเป็นโรครุนแรง หรือโรคร่วมสำคัญโอเค ผู้ป่วยเขียวก็คือ ไม่มีโรคประจำตัวนะครับโรคประจำตัวก็แสดงว่ามีภูมิคุ้มกัน ของร่างกาย ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ โอเคต่อไป มาดูผู้ป่วยสีเหลือง นะครับ ผู้ป่วยสีเหลืองติดเชื้อแล้วมีอาการอย่างไรบ้าง ปัจจัยเสี่ยง ต่อการเป็นโรครุนแรงหรือโรคร่วมสำคัญ ข้อใดข้อหนึ่ง โอเคแสดงว่ามีโรค 7 อย่างนะครับที่เราว่ากันนะครับ 2. แน่นหน้าอก 3. หายใจไม่สะดวกขณะทำกิจกรรม 4. หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบากเวลาไอแล้วเหนื่อย อ่อนเพลีย เวียนศีรษะ ปอดอักเสบ ถ่ายเหลวมากกว่า 3 ครั้งต่อวัน ร่วมกับอาการหน้ามืดวิงเวียน โอ้แสดงว่าถ่ายเหลวด้วย แล้วก็หน้ามืดนะครับ อันนี้ขั้นรุนแรงผู้ป่วยสีเหลืองระดับ 2 นะครับ ต่อไประดับสูงสุดนะครับก็คือผู้ป่วยสีแดง หอบเหนื่อย พูดไม่เป็นประโยค ขณะสนทนา แน่นหน้าอกตลอดเวลา หายใจแล้วเจ็บหน้าอก ซึม เรียกไม่รู้สึกตัว หรือไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ปอดที่มี Hypoxic Resting O2 อะไรเนี่ย 96% หรือมีภาวะลดลงของออกซิเจน ออกซิเจนลดลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3% ของค่าที่วัดได้ครั้งแรก หมายความว่าค่าออกซิเจนลดลงนะครับ ขณะออกแรงนะครับ หรือภาพรังสีทรวงอกมี progression ของอะไรวะเนี่ย pulmonary infiltrates คืออะไร โอเค อันนี้คือผู้ป่วยรุนแรงนะครับนั่นแสดงว่ารุนแรงเนี่ยก็คือต้องถึงมือหมอแล้ว แล้วก็ได้รับการตรวจถึงจะทราบว่าภาวะปอดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ก็สังเกตอาการตัวเองนะครับ ก็อย่าให้ถึงเป็นผู้ป่วยขั้นรุนแรงแล้วกัน ถ้าสมมติว่ามีอาการที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ นี่คือขั้นต้นเนาะ คนที่ไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นสามารถเป็นภาวะทำให้เกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้นได้นะครับ มีโรคร่วมก็คงต้อง ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเอง นะ วัคซีนฉีดแล้ว ยังติดได้ แต่มันจะช่วยให้เรา ลดภาวะความรุนแรง พูดง่ายๆคือ ฉีดแล้วเป็นแล้ว ไม่ตาย นะครับ เพราะ ร่างกายจะสร้างแอนติบอดี นะครับ เพื่อต่อต้าน โรคเชื้อตัวนี้ นะครับ โอเค อย่างสำคัญก็อย่าลืมออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับ เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันจากภายในของตัวเราเอง นอกเหนือจากการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ โอเค วันนี้มีสาระนิดนึง เพราะว่า เห็นผู้ยอดผู้ป่วยเนี่ย 3-4 วัน ต่อเนื่องมานี้เนี่ย 9,000 บวกนะครับ 9,000 บวก และคาดว่าอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มีการตรวจเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไปละ บาย วู้